สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เอ่อ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจกฟรีทุกวัน ใครที่ชอบกิจกรรมรับเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ สามารถดูคลิปให้จบได้ ส่วนใครที่ไม่เคยได้เลยก็เอาใจช่วยนะคะ อันนี้ก็ขอให้ได้ ส่วนใครที่อยากจะร่วมกิจกรรม Coin Hunter แบบนี้สามารถกดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ Coin Hunter เป็นกิจกรรมฟรีจากแอป True Money Wallet เป็นกิจกรรมที่ทำได้ฟรีไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว อันนี้ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เงินจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการแจกในคลิปเมื่อวาน คลิปเมื่อวานเห็นมีหลายคนบอกว่ามันจะมีโลโก้หรือมันมีจะมีคำท้ายคลิปที่ไปบังไว้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยในความผิดพลาดด้วย คืออาจจะว่าเอ่อช่วงที่ลงลงลงวิดีโอแนะนำอ่ะนุชไปเลือกเวลาผิดก็ได้ อันนี้ก็ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ได้ก็ดีใจด้วย อันนี้เป็นกิจกรรมที่หามาแจกทุกวันนะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจ อย่างวันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ส่วนเมื่อกี้จะเป็นของ Coin Hunter ใครอยากสมัครลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนหนึ่งเงินหนึ่งสตางค์ที่โอนให้เพื่อนเป็นเงินที่ระบบเขาให้ไม่ใช่เงินของเรานะจ๊ะ โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้ อันนี้คือโค้ดอั่งเปา ส่วนเวลาเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินเข้า True Money Wallet ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาที ใครดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ
วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูกระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอกเขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ